ด้านแกนนำนปชนะคะประณามการกระทำของนายสุเทพเทือกสุบรรณว่าไม่จริงใจต่อการปฏิรูปบ้านเมืองค่ะขณะเดียวกันก็บอกว่าธนาคารออมสินที่ยอมปล่อยเงินกู้ช่วยชาวนาอย่าวิตกเพราะว่าธนาคารไม่ได้เสียหายอะไรค่ะ นางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช แถลงข่าวประณามการกระทำของนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์โดยระบุว่าการปิดทำเนียบรัฐบาลและการชัตดาวน์กรุงเทพเป็นการกระทำที่ทำให้บ้านเมืองเสียหาย โดยทางแกนนำประชาธิปัตย์ต้องการให้รัฐบาลสลายการชุมนุมเพื่อจะทำให้เกิดความรุนแรงซึ่งอาจจะนำไปสู่เงื่อนไขให้เกิดการปฏิวัติจนทำให้เกิดความสูญเสียกับประชาชนแล้วโยนความผิดให้กับรัฐบาล นอกจากนี้ยังฝากถึงองค์กรอิสระให้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างถูกต้องเข้มแข็งและมีวินัยและยังไม่เชื่อว่าหากนายสุเทพได้อำนาจมาจริงแล้วจะทำให้ประเทศดีขึ้น นอกจากนี้ยังขอให้ธนาคารออมสินที่ยอมปล่อยเงินกู้ให้กับรัฐบาลเพื่อช่วยเหลือชาวนาอย่าวิตกกังวลเนื่องจากธนาคารไม่มีอะไรต้องเสียหายหากให้รัฐบาลกู้
เราขอเตือนมายังธนาคารออมสิน กับธนาคารเพื่อการเกษตรสหกรณ์ การที่ธนาคารออมสินและรัฐบาล พยายามหาทางที่จะไม่ให้เสียหายนะกับธนาคาร และสามารถที่จะปล่อยกู้ให้กับรัฐบาล อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ดี แต่มันควรจะดีกว่านี้ เพราะธนาคารออมสินและธนาคารเกษตรสหกรณ์นั้นเป็นธนาคารของรัฐบาล เราจึงขอเตือนมายังเจ้าหน้าที่ธนาคาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่ ทำตัวเป็นสหกรณ์และสหภาพของธนาคารทั้งสอง
นายแพทย์เหวงโตจิราการแกนนำนปชกล่าวถึงการทำงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตทั้งห้าคนว่าอย่าพยายามบังคับให้รัฐบาลทำผิดกฎหมายโดยการออกพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งใหม่รวมถึงจงใจสมรู้ร่วมคิดกับกลุ่มพรรคประชาธิปัตย์โดยการเปิดช่องทางทำลายระบอบประชาธิปไตย พร้อมเรียกร้องให้กกตเร่งจัดให้มีการเลือกตั้งในเขตที่มีปัญหาเพื่อให้ได้สสและสามารถเปิดสภาได้ตามกำหนดเวลา
มีพระบรมราชโองการประกาศนะฮะพระราชกฤษฎีกาแล้วดังนั้นรัฐธรรมนูญมาตราสองสามห้าบังคับให้กกตเป็นคนทำหน้าที่นะซึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบอกว่าคุณต้องเปิดประชุมในวันที่สี่ มีนานะครับแล้วเก้าสิบสามก็บอกว่าคุณเนี่ยต้องพยายามทำให้การเลือกตั้งนั้นครบดังนั้นเนี่ยนะฮะคุณไม่มีสิทธิ์บิดพลิ้ว ดังนั้นเนี่ยมาตรายี่สิบเก้าของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยกรรมการเลือกตั้งก็บอกแล้วว่ากรรมการเลือกตั้งนะฮะทำผิดกฎหมายไม่ได้
นายแพทย์เหวงยังได้เน้นย้ำให้รัฐบาลมีความจริงใจในการบริหารประเทศและตั้งใจจ่ายเงินให้กับชาวนาในโครงการรับจำนำข้าวให้ครบทุกคนหากไม่มีกลุ่มบุคคลหรือองค์กรใดคอยขัดขวางการดำเนินงานของรัฐบาล